สโมสรลิเวอร์พูลกำลังวางแผนที่จะขยายสัญญากับโดมินิกโซโบสไลมิดฟิลด์ทรงพลังของพวกเขา และเตรียมที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ ซึ่งระยะสัญญาคาดว่าจะมีผลไปจนถึงปี สองพันสามสิบ หรือ สองพันสามสิบเอ็ด เลยทีเดียว กองกลางกัปตันทีมชาติฮังการีวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ และสโมสรต้องการตอบแทนฟอร์มการเล่นของเขา ด้วยสัญญาที่เหมาะสมกับสถานะของเขาในทีม ซึ่งสัญญาฉบับปัจจุบันของมีถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบแปด แต่ด้วยความยอดเยี่ยมและความทุ่มเทของเขาลิเวอร์พูลต้องการขยายสัญญาระยะยาวฉบับใหม่ และให้เขาอยู่กับสโมสรให้ยาวนานที่สุด และค่าเหนื่อยก็จะได้รับมากขึ้นอีกด้วย ปัจจุบันรับอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ นอกจากโซโบสไลแล้ว ผู้เล่นอย่างไรอันกราเฟนเบิร์กและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก็คือผู้เล่นที่สโมสรลิเวอร์พูลกำลังเตรียมขยายสัญญากับพวกเขาด้วยเช่นเดียวกัน
คู่แข่งสำคัญถอนตัวเมื่อมาดริดหลีกทางให้หงแดง ก่อนหน้านี้สโมสรยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจในตัวกัปตันทีมคริสตัลพาเลสรายนี้เช่นกัน อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดจากสเปนอ้างว่าตอนนี้เรอัลมาดริดได้ตัดสินใจถอนตัว และยุติการไล่ล่าลายเซ็นของเกฮีแล้ว เหตุผลสำคัญที่ทำให้พวกเขาตัดสินใจเช่นนั้น คือการได้รับแจ้งว่าตัวนักเตะได้ตกลงปากเปล่าที่จะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลล่วงหน้าแล้ว การที่สโมสรระดับโลกอีกแห่งถอนตัวออกไป ยิ่งเป็นการเพิ่มน้ำหนัก และความน่าเชื่อถือให้กับข่าวการตกลงสัญญากับลิเวอร์พูลมากขึ้น เดิมพันครั้งสำคัญของหงแดง จ่ายตอนนี้หรือรอรับฟรี ความสนใจของลิเวอร์พูลที่มีต่อเกฮีนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะสโมสรเกือบที่จะคว้าตัวเขามาร่วมทีมได้สำเร็จแล้วตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และในตอนนี้ดูเหมือนว่าสโมสรกำลังเผชิญกับการตัดสินใจครั้งสำคัญ ว่าจะดำเนินการขั้นต่อไปอย่างไร โดยมีทางเลือกอยู่ สอง ทางคือ หนึ่ง พยายามคว้าตัวในเดือนมกราคม ลิเวอร์พูลอาจยื่นข้อเสนอเพื่อดึงตัวเกฮีมาร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายรอบ สอง ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องมีการจ่ายค่าตัวให้กับคริสตัลพาเลส สอง รอจนถึงช่วงซัมเมอร์ รอให้สัญญาของนักเตะหมดลงและเซ็นสัญญาคว้าตัวมาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวตามข้อตกลงปากเปล่าที่มีอยู่ นี่คือการเดิมพันครั้งสำคัญระหว่างความต้องการเสริมทัพอย่างเร่งด่วน เพื่อสู้ศึกในครึ่งฤดูกาลหลัง กับความรอบคอบทางการเงินที่อาจให้ผลตอบแทนสูงสุดในระยะยาว
หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะเรอัลมาดริด หนึ่งศูนย์ ที่ผ่านมา โดมินิก โซโบสไลได้ทำการขอโทษกับฟลอเรียน เวียสเพื่อนร่วมทีมของเขา ที่เขาไม่สามารถยิงประตูได้จากลูกเปิดเรียดเข้ามาอย่างสวยงาม ทั้งนี้โซโบสไลยังกล่าวชื่นชมฟอร์มการเล่นของนักเตะชาวเยอรมันในเกมนี้อีกด้วย และยกย่องเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีพรสวรรค์ที่สูงอย่างมากเลยทีเดียว นักเตะที่เพิ่งย้ายมาใหม่ก็แสดงให้เห็นถึงคุณภาพเช่นกัน โดยเฉพาะเกมนี้ผมต้องขอพูดถึงฟลอเรียนเวียตส์เพื่อนร่วมทีมของผมหน่อยแล้ว เพราะเขายังคงวิ่ง แย่งบอล วิ่งกลับมา และเกือบมีโอกาสทำประตูและเกือบมีชื่อเป็นคนที่แอสซิสต์ให้ผมด้วย แน่นอน ผมขอโทษเขาเลยและรับปากว่า ครั้งหน้าผมจะต้องทำให้ได้ยิงประตูจากการส่งของเขาในที่สุดเมื่อโอกาสนั้นมาถึงนะ
เจาะลึก สี่ มุมมองสวนกระแสเกี่ยวกับอนาคตของลิเวอร์พูล ท่ามกลางกระแสข่าวลือที่ถาโถมเข้าใส่สโมสรใหญ่อย่างลิเวอร์พูล การมองไปข้างหน้ายิ่งเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความกังวล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทีมกำลังเข้าสู่ยุคเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญ หลังยุคของโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเวอร์จิลฟานได บทความนี้จะเจาะลึกลงไปกว่าเดิม โดยกลั่นกรองมุมมองที่น่าประหลาดใจ และเชื่อมโยงกันจากการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาของแฟนบอล เพื่อฉายภาพให้เห็นว่า ตลาดซื้อขายที่ยอดเยี่ยม แต่ยังไม่สมบูรณ์นั้น ส่งผลต่อการวางแผนทีมอย่างไร ใครจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่ และบุคลิกของผู้จัดการทีม มีผลต่อมุมมองของแฟนบอลต่อการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ ประเด็นที่ หนึ่ง ตลาดซื้อขายที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง รากฐานของความไม่แน่นอน จุดเริ่มต้นของการวิเคราะห์อนาคตทั้งหมดนี้ มาจากมุมมองที่ซับซ้อนต่อตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งถูกมองว่าเป็นตลาดที่ยอดเยี่ยม ในแง่ของคุณภาพนักเตะที่ดึงตัวเข้ามา แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยข้อกังขาที่ยังไม่คลี่คลาย แม้จะมีการยอมรับว่านักเตะบางคนอย่างฟลอเรียนเวิร์สอาจต้องใช้เวลาในการปรับตัว และยังไม่สามารถแจ้งเกิดได้ทันทีอย่างที่หลายคนคาดหวัง แต่ก็ยังคงเชื่อมั่นในคุณภาพโดยรวมของนักเตะใหม่ที่เข้ามา อย่างไรก็ตาม ความกังวลหลักมีอยู่ สอง ประการคือ การที่ทีมไม่ได้เซนเตอร์แบ็กที่จำเป็นเข้ามาเสริมทัพ และความท้าทายในการหาวิธีดึงศักยภาพสูงสุดของนักเตะใหม่ อย่างอเล็กซานเดอร์ อีซักออกมาได้ โดยปัญหาไม่ได้อยู่ที่คุณภาพของนักเตะ แต่อยู่ที่การหาตำแหน่งและระบบที่เหมาะสมกับเขา ถึงกระนั้น สาระสำคัญที่ผู้พูดต้องการจะสื่อคือความอดทน โดยยกตัวอย่างผู้เล่นคนสำคัญในอดีต อย่างฟาบินโยและโรเบอร์สันที่ต่างก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัว เช่นเดียวกับกรณีของโมยเซส ไกเซโดที่ย้ายจากไบรตันไปเชลซี ก็ยังต้องใช้เวลาปรับตัวก่อนจะกลับมาโชว์ฟอร์มระดับโลกได้อีกครั้ง
ประเด็นที่ สอง ผลพวงจากแดนกลางที่อัดแน่น อนาคตของแม็กอลิสเตอร์อาจไม่แน่นอน ตลาดซื้อขายที่ทั้งยอดเยี่ยมแต่ก็ยังไม่สมบูรณ์นี่เองที่นำไปสู่ทฤษฎีที่น่าประหลาดใจที่สุด นั่นคืออนาคตของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่แอนฟิลด์อาจไม่แน่นอนอย่างที่คิด ผู้พูดแสดงความรู้สึกส่วนตัวว่าแม็กอลิสเตอร์อาจจะไม่ได้อยู่กับลิเวอร์พูลในระยะยาว และมีโอกาสย้ายไปเล่นในสเปนภายใน สอง ปีข้างหน้า ต้องย้ำว่านี่ไม่ใช่การคาดการณ์ที่อิงจากข่าวหรือรายงานใด ๆ แต่เป็นข้อโต้แย้งที่มาจากเหตุผลด้านแท็กติกและความลึกของทีมที่เกิดขึ้นหลังตลาดซื้อขายนักเตะ ถ้าหากลิเวอร์พูลตัดสินใจเซ็นสัญญากับกองกลางตัวรับพันธุ์แท้ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทีมยังขาดอยู่ แผงมิดฟิลด์ก็จะแน่นเกินไปทันที โดยมีผู้เล่นอย่างกราเฟนเบิร์ก โจนโซบอสไลและดาวรุ่งคนอื่นๆ ทำให้เป็นเรื่องยากที่ทุกคนจะได้รับโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอ ด้วยเหตุนี้จึงเกิดทฤษฎีว่าลิเวอร์พูลอาจตัดสินใจทำกำไรจากแม็กอลิสเตอร์ หากมีข้อเสนอมูลค่ามหาศาลเข้ามา เพื่อนำเงินทุนไปลงทุนในตำแหน่งที่ทีมต้องการมากกว่า ผมมีความคิดอยู่ในหัวว่าเราอาจจะเสียแม็กอลิสเตอร์ไปในอีก สอง ปีข้างหน้า และผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงคิดแบบนี้เพราะมันไม่มีข้อมูลอะไรที่ผมรู้เลย ผมแค่คิดว่าเขาไม่จะเป็นนักเตะที่เราจะได้เห็นที่ลิเวอร์พูลไปตลอดอาชีพค้าแข้ง ผมคิดว่าเขาจะมีบทต่อไปบางทีอาจจะเป็นในสเปน ประเด็นที่ สาม ท่ามกลางการเปลี่ยนผ่านว่าที่กัปตันทีมคนใหม่ปรากฏตัว เมื่อทีมกำลังเปลี่ยนผ่านจากยุคของซาร่าและฟานไดค์คำถามสำคัญคือ ใครจะก้าวขึ้นมาเป็นแกนกลางคนต่อไปท่ามกลางความไม่แน่นอนนี้ ผู้พูดแสดงความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในตัวโดมินิกโซบอสไลโดยมองว่าเขามีศักยภาพที่จะเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลในอนาคต หลังจากที่ฟานไดค์อำลาทีมไป เหตุผลที่เขาได้รับการยกย่องอย่างสูงคือ วัยเพียง ยี่สิบห้า ปี ความสามารถในการบัญชาเกมในแดนกลาง และความเหมาะสมอย่างยิ่งกับเสื้อหมายเลข แปด อันเป็นสัญลักษณ์ เขาถูกมองว่าเป็นผู้เล่นที่จะเป็นศูนย์กลางของทีมในยุคต่อไป และเป็นคนที่พร้อมจะแบกรับความคาดหวังของสโมสรเอาไว้บนบ่า บอกตามตรง เมื่อผมมองไปที่โดมินิก ผมเห็นว่าที่กัปตันทีมลิเวอร์พูลในอนาคตอยู่ตรงนั้น เมื่อเวอร์จิลแควนสตันหรือย้ายออกไป นั่นคือสิ่งที่ผมยกย่องเขาและรู้สึกประทับใจในตัวเขามากเพียงใด ประเด็นที่ สี่ มุมมองต่อผู้นำบุคลิกเยือกเย็นของผู้จัดการทีมในช่วงเปลี่ยนผ่าน การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ถูกมองผ่านสายตาของผู้นำปัจจุบัน ซึ่งบุคลิกของเขาก็ก่อให้เกิดมุมมองที่น่าสนใจจากแฟนบอล ผู้พูดได้เปิดเผยถึงความรู้สึกส่วนตัวที่ขัดแย้งกับบุคลิกที่เยือกเย็น และเป็นดัตช์มากของผู้จัดการทีม โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เขาเปรียบเทียบสิ่งนี้กับความชอบส่วนตัวที่อยากเห็นผู้จัดการทีมที่แสดงอารมณ์ร่วมมากกว่านี้ คนที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่าหัวเสียอยู่ข้างสนาม และใช้ชีวิตอยู่กับทุกลมหายใจของเกมไปพร้อมกันกับแฟนบอล